ขึ้นมาแล้วล่ะ โอ้ยเห็นแต่หัวงามๆตึงๆนะคู่กัน เขาดินแกนเนาะ
อยู่
โอ้มันไหนนี่เอาเคลียร์นี่เออเอาแสดงว่าเคลียร์เขาสิใหญ่อยู่เลยเนาะว่าเขาบ่เห็นเคลียร์เขาซื้อ
ก็เห็นหมากมันก็ยังว่ากันก็สิวนมา
โอ้ย เอาหัวนี่เอายุ่มนี่ขึ้นก่อนเนาะ
มันกันน่ะมันสิมีจังได๋นี่มันบ่นั่นเด้น่ะ
โอ้หัวเขาบ่ใหญ่ โอ้แต่ว่าตอนเขาลงไปตามซ้อนมันน่ะล่ะ
ตัวนี้ขาดอยู่นี่เด้นี่
เดี๋ยวโอ้ ขาดอีหลี เออ กระโดด เขาดินแกนเนาะ ก็ถือว่าโอ้อยู่เพราะว่า หัวเขา โอ้ซ้อนไหน อันนี้ก็เอาไปปลูกเอาไปปลูกมันเป็นหัวดีเนาะ น้องนะ เอาลำปอมแปมมา
ไปเอาออกมาจะใส่
รุ่นตะหัวใหญ่พี่น้องมา เอ้ย ขึ้นอีกแล้ว เอ้ยมอง
มาอือ
ยังหัวจังซี่น่ะแซ่บพี่น้องหัวเขาเป็นคือจังหัวแอปเปิลเนาะมีอีกบ่ อันนั้นอีกเด้อ หามอีกบ่น่ะ
มันเป็นของเทียนนี่ ตัวนี้มันมาแต่พี่ตัวนี้มันตัวนี้มาแต่พี่มาพี่
เอาซ้อนไหนเขานี่ซ้อนนะพี่น้องนะมันไหนมันเด้นี่นี่ล่ะเขาสิเป็นหัวได้หลายเงินไหนจังซี่ล่ะ
มันมีสองอันบ่
ลงอีกแล้วเออสองอันนี่ล่ะนั่นเออสองอันล่ะ ลงเลย สามหัวยุ่งกันปะ
สอง
เอาก็หัวหนึงนี่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่น่ะ
แม่นแค่ไม้ได้น่ะ
อ๋อ นึกว่ามัน ลงเหงา
ถ้ากันลงเลิกแล้วกันรุ่น
รุ่นนะรุ่นอีกแล้ว รุ่นหัวมันอีกแล้วพี่น้อง ของยายท้องได้แต่หัวมันนั่นลูกๆเนาะเอานู่นละแหลมจนลอย หัวมันแหลมจนลอย
มันก็นานเห็นแท้
มันท่านเห็นบวนบ่
บ่น่ะ
เอาลงลึกเถอะ
มีดาวเดียว
อย่าว่ารีบเด้อ
มีดาวเดียว
เห็นแล้วมันได้รุ่นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันรุ่นหัวมันอีกแล้วอหย่างละมาเฮือแต่
มันคือแหลมแท้มันคือบ่เป็นตะมีหัวแท้มันก็น่ะ
มันเป็นตะหัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะ
ตัวนั้นใหญ่อยู่นั่นนั่นตัวนั้นพอแล้วน่ะ
ตัวที่สอง
นั่นตัวนั้นพอแล้วน่ะ
เออเออ
แต่ว่า
เห็นจังซี่เฮาก็ดีใจเนาะ ดีใจไปทานเลยเห็นนั่น แต่ว่าอันยังลงทางนั้นบ่ทันเห็น
หากล้มแล้วค่ะ
อ๋อมันลงเลิกเนาะถ้ามันอยู่คู่กันมันก็บ่อันนี้ดอกมันก็บ่ใหญ่ทั้งคู่
มันอยู่คู่กัน
นอกจากมันสิสมบูรณ์อีหลีเนาะ
มันก็ใหญ่ไปนำกันเลยเด้มันอยู่คู่กัน
รุ่นพี่น้องขึ้นแล้วไป ขึ้นแล้วไป โอ้หัวใหญ่อยู่หัวนี่หัวงาม โอ้ โอ้ว้าว โอ้โห โอ้เนี่ย งามงามงาม ให้ฟัง พี่น้อง ขึ้นมาแล้วล่ะ โอ้ย เห็นแต่หัวงามๆ ตึงๆ นะ คู่กัน
เอาขึ้นแล้วบ่
ของเจ้าของบ่ทันเอาขึ้นอยู่ เอ้า มันบ่ลุ้น ว่าหัวบ่งามคือเพิ่น มาลุ้นมันหัวนี่เด้อบาด มาลุ้นมันหัวนี่นำกัน น้องเน่ๆ สิได้บ่นี่ เอาพลังมา
พูดจังเหลียวเห็นเพียมันพูด นั่นย่อยย้ำยางอยู่นั่นละ คือนี่พอดีสิน่ะ นี่เห็นบ่ พูดใบมันย่อยย้ำยางทั้งหน้าทั้งใบ นี่ล่ะเพียนี่ล่ะ เพียเจ้าคนนี่ มันคือรูปร่างตัวนี้นี่ละ
เนาะ เป็นแบบนี้
น่ะ น่ะ โอ้ย งามอยู่ งามอยู่
เห็นบ่ เห็นจังซี่แล้วจังดีใจว่ามันเป็นหัวเนาะ ถ้าบ่ทันเห็นอะไรแบบนี้ก็แสดงว่า โอ้ มันเป็นตะยาวแท้ เอาเจ้าอันนั้นหมดทุกอันแล้วบ่ ฮะ เจ้าคนหมดทุกอันแล้วบ่
อยู่นี่บ่
เออ
บ่เหลือ แต่มีคนบางคนจะไปขอ
อันนั้นยังบ่ทันโกนมันบ่อันนี้
อันนั้นเจ้าคนมาไหนนี่แหละ
นะ โอ้ย ซ้ำนี่
โอ้ ซ้ำหัวก็เอาขึ้นมา
โอ้ย สูงสุดเงานี่บ่ถึกทหารนี่
ซ้ำนี่ นี่
เงานี่มันขี้ไล่แท้
ลงลึกเนาะ
เคี้ยเงานี่ไหม
โอ้ย จะเอามันลงลึกกันน่ะ สูงขึ้นมา เอาลงเลย
เอ้ย แต่ซ้ำนี่แหม รุ่นว่าสั่น โอ้ย รุ่นหัวนี่บาดนี่ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ตั้งกล้องก็ได้ นั่นล่ะปะท้อง
นั่นล่ะ มันก็สิมีไปเรื่อย
ๆ เป็นหัวตำเปลาะ
แล้วว่าหันก็กระชับ ไหนใหญ่ๆ มันก็เป็นหัวจังซี่ล่ะก่อน
แต่มันสิลงสิหัวใหญ่เนาะ มันเป็นหัวใหญ่ ประมาณหัวใหญ่บ่มื้อนี้แม่ ก็ยังบ่คงนี่
เข้าป่าก็ลึกนะ
โอ้ย แล้วก็หมุนปลาคนแล้วบาด ก็ว่าเอาหัวเสียลงแล้ว เอาหัวเลย ขยายได้บ่
มันจะเป็นหัวอยู่ แต่ว่ามันคนเดียวเดียว
โอ้ยแม่ โอ้ย มันไปขุนอยู่ทางคุณ หัวเขาอยู่เหมือนกัน งามงาม คือจั่งของเจ้าไหม
นั่นเห็นบ่ล่ะ ก็เขาสิว่ามันสิมีเป็นเกียร์ได้น่ะล่ะ นั่นเห็นมันไปมัน
แม่นอีหลีติ
ก็รอไปเดียว
โอ้ย โอ้ ข่อยมาบีคัก แต่ข่อยลืมพ่อ ข่อยลืมพ่อบ้าน ดินมันแข็ง นู่นเราไปเฮ็ดใกล้ๆ
มันเป็นแบบเดียวกันกับของข่อยอัน
แม่น
สอง
บ่ หนูไปงัด มันหันงัดดินใกล้ๆ มันน่ะไหม น่าแตก
มันลงสองอันบ่
สองอัน
เหงาใหญ่ๆ น่ะสิหัวตึงๆ เนาะ
งัดดินใกล้ๆ ก็บ่ได้เด้นี่ มันบ่คือจั่ง
นั่นแล้ว
ดินมันแข็งเนาะ ข้อยก็มักงัด มักงัดคือกันเนาะ ว่าแต่เจ้า
ก็จะเห็นไม่ได้ ได้เห็นได้
ไอ้ มันอันนี้เนาะ ดิน โอ้ย ก้อนนี่แม่
เออ ดินมันจะคือ
โอ้ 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 บ่ยอมออกเลยเนาะ โอ้ย น้องดินแกง
หัวนั่นไปนั่นเอาอะไรติละ
เออ ไปสอยเอาเลย
ออกมาแล้ว โอ้ แอปเปิ้ล
บ่ใหญ่ดอก
มันก็จังซี่แหละ
เห็นบ่
งามเนาะ
ดิน โอ้ ติ โอ้ย ลำปอม ใครอยู่ ใครอยู่ หลุนหัว หลุนหัว เอามัน น้ำมันหัวสิน้องมันนี่เนาะ ใครอยู่ กระท้องไหม ยัง ยัง ยัง
อย่าใจร้อน
ยัง ยังน่ะ เขาจะออกมาเองดอก เอานะ อ๋อ หัวงามนี่ ปอกให้เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ คนได้หลายแล้วเด้อ ท้องนี่ โอ้ สิเต็มตาแล้วนี่ หัวใหญ่เนาะ เขาเลยขึ้นตาไว้เนาะ เออ เอาหัวใหญ่แหม แล้วขึ้นตาไว้พี่น้อง ซ้อน ซ้อน เดี๋ยวนะ หัวงามอยู่ รุ่นอีกแล้วพี่น้อง หมานหมาน โอ้ หมานหมด โอ้ มันก็หัวงามดู
หัวมัน
หัวมันงาม
นี่มันมาอยู่นำกันนะ
เอาไหนคือใหญ่แท้ปะท้อง
นั่นแหละมันมาแต่หันกัน
ดูต้นสอนมันเพิ่น หัวงามนี่ หัวจังซี่ หัวแอปเปิ้ลนี่แหม
มันมาอยู่หม่องเดียวกัน
นี่เห็นบ่ ปะท้องก็ยังอันนี้เนาะ นี่ก็ยังบิน โอ้
มันบินจัง
โอ้ หลายนี่บ่ได้หลายหัวแล้วเด้นี่ หลายนี่บ่หลายใหญ่คัก หมดแล้วไป ยังมีอยู่บ่
นั่นเด้ ยังอยู่ไหนหนึ่งก้นนี่นะ
บ่ เพิ่นยังอันไปเรื่อยๆ มันยังสิไปลงหัวอีกบ่
แล้วเพิ่นสิลงบ่ลง
<laughs> คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคน เป็นกำลังใจดีๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ หัวมันเป็นตาแสบหลายพี่น้องเอ้ย ไป โอ้โห ไปกินนึ่งมันนำกันพี่น้อง ไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ